ผู้บ่สนผู้เฒ่าผู้โอได้แต่น้องโจโคของเจ้าโง่มา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูข้าวปลาเพื่อสิเสียเจ้า เรียน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ผมก็ได้เดินทางครับมาหาศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับมาหาคุณแม่ประนอมคนสวยเก่าครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วคุณแม่ประนอม ซึ่งโค้งแรกครับผมมาหาคุณแม่ประนอมแม่ประนอมครับเพิ่นจุดเลขธูปเลยก็คือ เมื่อไรครับโค้งแรกก็คือ921
อ๋อ
เลขธูป
โอ
921
้
จำได้เนาะโค้งแรก
จ้าจ้า
อุ้ยเข้าเต็มๆครับท่านผู้ชมครับ21ซึ่งตรงกับอายุแม่นี่ที่เสียชีวิต
จ้า
ตอนอายุ21ปี
จ้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับคือเหตุผลนะครับเนาะที่มาหาแม่พ่อมครับ มื้อนี้ครับ ผมกับแม่ประนอมครับถึงมาแก้บนครับให้กับ ศาล แม่นี่หรือว่าแม่นี่หรือศาล แน่นอน ซี่ที่เขา ถือนั่งครับแม่ฮันนี่ครับที่หลายผู้หลายคนเนาะ
จ้า
เขาก็คอมเมนต์มาว่าให้ฝากชินบาร์เบอร์กับแม่ประนอมช่วย แก้บนให้หน่อย
จ้า
มื้อนี้ครับ ท่านผู้ชมก็จะให้ผมมาฟ้อน กับคุณแม่ประนอมครับเดี๋ยวผมจะร้องเพลงฟ้อนแก้บนให้
ได้ได้เชิญ
คุณแม่ฮันนี่ หลังจากแก้บนเสร็จแล้ว ผมก็จะให้แม่ประนอม ขอโชคขอลาภงวดต่อไปเลยเนาะ คืองวดประจำวันที่
ธันวาคม
1 ธันวาคมปี
ป๊าดสิ
67คือเก่า
67
ต้อนรับปีใหม่เลย
ใช่
ครับคุณผู้ชมครับ
เร็วเนาะ
เร็วแฮงครับ มื้อนี้ จะให้คุณแม่ประนอมฟ้อนงามๆครับครับ ฟ้อนงามๆครับแล้วผมชินบาร์เบอร์ครับสิร้องเพลงแก้บนถวายให้กับแม่ฮันนี่ครับ
จ้า
ในผลงานเพลงวันยั่งท่องฐานครับเนาะเป็นอัลบั้มซิงเกิลของชินบาร์เบอร์ครับคุณผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้คุณแม่ประนอมนำเครื่องเซ่นไหว้ เอาชุดไทยครับ มาให้ครับ ศาลเจ้าแม่นี่และกาสิเป็นพวกน้ำดอกน้ำแดงให้เราเนาะ
ใช่ใช่
เราทำเท่าที่ทำได้
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว ตามมากันครับ ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สินำชุดไทยงามๆนะครับเนาะ นำชุดไทยสวยๆเอาไปให้กับแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ชุดไทยสวยๆ เอาสีแดงนะนัดเด้อสีแดงสวยๆ
พูดมาแล้วขนหัวลุกครับท่านผู้ชมครับ เขาอีหลีครับ21เนาะครับเนาะ
เอาชุดสบาย
ถ้าเป็นรวมวันเกิดด้วยครับเกิดวันที่ 22 ตุลาคมบวกกับ1เข้าไปอายุ21ปีก็จะเป็น221ครับท่านผู้ชมครับ
ตุลาคม
นี่คือความอัศจรรย์ของศาลเจ้าแม่ฮันนี่ครับท่านผู้ชมครับเอาละครับสิให้คุณแม่ประนอมนำชุดไทยเนาะแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนเอาไป ไหว้แม่ฮันนี่ที่ศาล หลังจากไหว้เสร็จเรียบร้อยครับก็สิเฮ็ดพิธีร้องเพลงแก้บนสิให้คุณแม่ประนอมฟ้อนงามๆให้แม่ฮันนี่เบิ่งครับเอาครับตามคุณแม่ประนอมไปครับท่านผู้ชมครับ ที่คุณแม่ประนอมหอบของพลุงพลังครับ นี่แหละเป็น เครื่อง เอามาไหว้ให้กับแม่ฮันนี่อู้แม่ประนอม ชุดนี้สวยมากเลย
จ้ะ
นำมาให้ ไหว้กับแม่ฮันนี่เนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวสิให้ แม่ประนอมครับจุดธูป แล้วก็บอกกล่าว แม่ฮันนี่ครับให้มารับของเซ่นไหว้ในวันนี้ด้วย นะแล้วจะให้ แม่ประนอมกล่าวขอบคุณ ฮันนี่ศรีอีสานครับที่ให้โชคลาภงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับ เป็นตัวแทน FC ทั่วประเทศครับนี่คือคุณแม่ประนอมครับ
จ้ะ
เป็นตัวแทน FC ทั่วประเทศครับช่วยแก้บนให้หน่อย คอมเมนต์มาเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำยายปากแดงฮันนี่ศรีอีสานผู้ใน FC เพิ่นถูกกะถือว่าเพิ่นกะบางคนก็ถูกหน่อยบางคนก็ถูกหลายเนาะก็ขอขอบคุณในสิ่งที่ดีที่แม่ฮันนี่ศรีอีสานจุดธูปได้มากะ921แต่วันจากไปของฮันนี่ศรีอีสานเพิ่นเสียชีวิตอายุ 21 ปีเกิดวันที่ 22 ตุลาคมงวดที่แล้วเราก็ไปได้ฝั่งโน้นก็22 22ทุกคนมาตัดเล่น23งวดนี้ค่ะเข้าจริงจริงจังจัง221
ครับ
โอ้
ใช่ครับ
ยสุดยอดเลย
เข้าดีครับ
ฮะ
เลขที่เข้าก็คือเลขที่มาขอโค้งแรกเลยกับคุณแม่ประนอม
ใช่ จ้ะ
ก็คือ
จ้ะ
21และก็221
ค่ะนั่นแหละ
ครับท่านผู้ชมครับอาจจะสงสัยมาเอ้า ผมเปิดคลิปขึ้นไปเห็นมันมาครับครับนั่นคือเป็นโค้งสุดท้ายครับ ส่วนโค้งสุดท้ายก็ยอมรับจริงๆว่าไม่เข้าครับท่านผู้ชมครับไม่เข้าโค้งสุดท้าย ผมมาขอกับแม่ฮันนี่ให้คุณแม่ประนอมขอมีอยู่2ครั้ง คือโค้งแรกและโค้งสุดท้ายโค้งแรกนั้นเข้าเลขธูป แม่ฮันนี่ก็คือ21 221ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
ส่วนโค้งสุดท้าย ไม่เข้าครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะ
เพราะฉะนั้นที่ผมมาวันนี้ก็มาแก้บนโค้งแรก และ FC ที่ถูกโค้งแรกก็ โทรมาหานะครับเนาะให้มาแก้บนนะครับ มาช่วยแก้บนครับวันนี้ครับ และก็ให้มากล่าวขอบคุณ แม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ ที่ให้โชคให้ลาภกับ FC ครับท่านผู้ชมครับ
ทุกโชคลาภก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้ขอโชคลาภขอกับองค์พระแม่ธรณี ขอกับปู่ดำเด้อให้ได้3ตัวตรงๆคือให้ตัวใดเกี่ยวกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานหรือจะให้เป็นเลขวันที่วันเกิดอีกถ้า22อีกอะเอามาเลยจ้ะจัดเต็มเลยเนาะในทูบตัวนี้นะจัดเต็มเลยถ้าจะให้22เลขเบิ้ลอีกพอเลขแม่ฮันนี่ศรีอีสาน26มาออกแล้วก็มาออก62อีกงวดต่อไปเนาะก็ขอให้ทุกคนได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยวันนี้ขอได้แต่สิ่งดี
ครับ ครับ
จ้ะ มาเลยจ้ะ
ครับตอนนี้ก็สิให้คุณแม่ประนอมครับ
ฝั่งด้านหลัง
ให้คุณแม่ประนอมครับ จุดธูปของวดต่อไปไว้ก่อนครับ นี่ยังไม่แก้บนนะครับ แต่ว่าจุดไว้ก่อน เพราะว่าธูปจะไม่ช้าครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นธูปของวดประจำวันที่
1 ธันวาคม
1เนาะ ครับธันวาคมปี 67ครับเนาะเอาเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไง
ค่อยมาลุ้นกันครับนะ
ไป
ครับท่านผู้ชมครับ
ได้
ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ หลังจากคุณแม่ประนอมครับหรือว่ายายปากแดงครับ ก็ได้นำ เครื่องชุดไหว้ นำมาถวายให้แม่ฮันนี่เป็นที่เรียบร้อยครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรครับ ผมสิร้องเพลง และก็ร่ำถวายแม่ฮันนี่ครับโดยสิให้แม่ประนอมครับหรือว่าคุณยายปากแดงครับ ให้ยอดให้ฟ้อน ให้แม่ฮันนี่ชมนะครับเนาะเอาครับบัดนี้ได้เวลาสมควรครับ เชิญรับชมรับฟังและก็ขออัญเชิญครับ แม่ฮันนี่ศรีอีสาน และออกมารับชมรับฟังเด้อคุณแม่ งวดหน้า วันที่1เดือน12ครับปี67ขอให้แม่ให้ตรงๆให้เก่าด้วยแม่เด้อสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับ เชิญรับชมรับฟังครับ เอาละคุณแม่ประนอมครับยายปากแดงพร้อมแล้วครับ ดนตรีขึ้นครับ สาธุสาธุขอเชิญแม่มารับฟังเพลงนะครับเด้อ ยังของข้าชินบาร์เบอร์ Studio อ้าวคุณแม่ประนอมฟ้อนสวยๆถวายแม่ฮันนี่ งวดหน้าของ สาธุสาธุ
มาเด้อ อีหลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีหลาเอ้ย จะไปอยู่เจใด ไกลมาทั้งพี่อย่าไปลบไปลีกะให้เต้าขึ้นมาให้ยังคงท่ารอเวลาน้องสิเต้าสมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทางอยู่สุข นะกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา ผู้บ่สมผู้เฒ่าผู้ได้แต่นมโจโคของเจ้าโง่มา อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้ปูข้าวปลาเพื่อสิเสียเจ้า ขายให้ขายนาไปหลายทงกัดฟันดิ้นรนยืนสู้แดดฝนหรือเจ้าเลี้ยงขึ้นสาพร้อมตนไปหลงคารมหญิงคนรูปงามกลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนอายขอวิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา
งวดนี้สามตัวตรงกันแม่เด้อ ผมก็ได้เป็นตัวแทน FC มาแก้บนให้ครับ FC ทั่วประเทศนะครับ ชก ชก
กลับมาเด้อ อีลาเอ้ย จะไปอยู่เจใดไกลมาทั้งพี่อย่าไปลบไปลีไกลเต้าขึ้นมาไอ้ยังคงทารอเวลาน้องสิเต้าสมผู้เฒ่าหมู่เจ้ายังคงทาง อยู่สุข กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอ้ขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนกลับมา กลับคืนมา สลากลับคืนมา สะกอนไอ้ขอ วิงวอนให้อีลาเต้าคืนบ้านเฮา มาเด้อ ลาเอ้ยกลับมาเด้อ อีลา
สาธุสาธุ งวดนี้ตรงๆแล้วแม่เด้อ เอาละครับ FC ที่รักทุกท่านครับผมกระเฮ็ดพิธีแก้บน ให้กับท่านผู้ชมแล้วครับเนาะ และลุ้นกันนะครับงวดนี้ จะเป็นตัวไหนกันแน่ครับ อ่ะฟังๆนะแม่เนาะ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับเนาะ ผมก็ได้ ลอกและก็ล่ำถวาย ล่ำ เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับขอต่อเลยครับเนาะ ว่างวดประจำวันที่1ครับเดือน12ปี67นี้ครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะประทานโชคประทานลาภไปเลยครับให้ครับท่านผู้ชมครับอ่ะให้คุณแม่ประนอม เป็นที่ก่อนผู้ชมครับ
นี่นะคะลาภนะคะให้กับแม่นี้สองสามงวด22ที่สามทุกงวดนะ22สามทุกงวดแต่2112บางทีก็ซื้อเยอะแต่งวดนี้มันก็ได้อยู่น้องก็ได้อยู่นะ38ขอทุกคนมั่งมีสีสุขลุ้นกันหวยขอเงินได้เงินของานได้งานขอด้านโชคลาภให้ประสบความสำเร็จให้มั่งมีสีสุขร่ำรวย ตัวใดเฮากับจักว่า ให้แม่ ฟัง คือเขาเลขเบิ้ลเขาเลขหาเขาเลขเดียวกันถูกมาให้ก็ได้ตามลูกปิงปองในมือนะ ฟังนะ
โอ้ ครับนี่เป็นเคล็ดลับของคุณแม่ประนอมครับ หลังจากถวายให้แม่ฮันนี่กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณแม่ประนอมครับเขามากินต่อท้ายครับเพื่อจะเอาโชคเอาลาภกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนสิขอโชคขอลาภเอาเป็นเลข3ตัวแล้วก็เลข2ตัวครับสิยิบขึ้นมาเทื่อลูกยิบขึ้นมาลูกยิบขึ้นมาเทื่อลูกครับ ก่อนสิขอเนาะ ก็สิให้คุณแม่ประนอมครับ ร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงครับ เป็นเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมสิเอาไมค์ก่อนครับให้คุณแม่ประนอมร้องเพลงเนาะ เป็นการร้องสดๆนะครับเนาะไม่ใส่ดนตรีครับ เพราะว่าถ้าใส่ดนตรีแล้วจะติดลิขสิทธิ์ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณแม่ประนอมอ่ะขอถามเนี่ยวันนี้สิร้องเพลงเอียงให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานถวายเพิ่น
ร้องเพลงพอแล้วบ่แต่งเอาเพลงแบบจวดๆเลยนะ
เพลงขอแล้วบ่แต่ง มีความหลังหรือเปล่าเพลงนี้
มันกับบ่มีหรอกค่ะ
อ๋อนึกว่าคุณยายปากแดงมีความหลังข้างเก่าครับขอแล้วคือบ่แต่งเนาะเนาะ อ่ะ สิให้คุณแม่ประนอมร้องเพลงถวายแม่นี่ก็ขอให้แม่นี่จงออกมา รับชม รับฟังแม่ประนอมเด้อสาธุสาธุ อ่ะคุณแม่ประนอม
มื้อนี้ก็สิร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะมื้อนี้ก็สุพินเหมิจิตถ้าดวงวิญญาณทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเราเป็นมนุษย์เราก็อยากขอ ภพนี้ชาตินี้ขอได้เงินก้อนใหญ่ๆโตๆให้ปังๆเฮงๆรวยๆขอมาใช้ภพนี้ชาตินี้ขอในลูกปิงปองตัวนี้ละเพียง ปิงปองตัวนี้นะโอ่งตัวนี้ ขอในโอ่งตัวนี้นะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวย บัดนี้ก็สิมาเอื้อนมาเอ่ยเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานราชินีลูกทุ่งหมอลำชื่อจริงเพิ่นก็ชื่อสุทินเหมวิจิตรชื่อในวงการเพิ่นก็คือฮันนี่ศรีอีสาน เสียแรงที่น้องให้รอพอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนและผ้านมอ่อนหมอนข้างวังเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียงไว้แนบขาเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคางหัวใจคอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนามันเจ็บอุรามารักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบื้องหน้าคนต่อนี่แวว แฟนเจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แตง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวงสั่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 งเนผู้ชายทุกรายเจ้าชูชีก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นละชิ้นชิ้นคนต้มเก่งหลายต้มโนดอายขันบ่สงสารต้มให้มันพ่อพ่อจังสิสมใจเจ้าขันบ่เอายามาขอมามันเหลือแห้งตั้งตามันอายดินและฟ้าขอแล้วมิดเฉยผู้ถูกเจยมันนายเอาเหลือจังแม่นเสียแรงร้อง ได้สู่ของ ก็ยัง สาธุสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเปิดทิศเปิดทางให้ลูกด้วย ทีนี้จับแล้ว เอาสองลูกนะ
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับ
เอาวันนี้มาขอโชคลาภกับสุพินหินวิจิตรกับแม่ฮันนี่ศรีสาร วันนี้ขอให้ปังปังเฮงๆรวยๆมื้อนี้ จักเป็นจังใด มีความรู้สึกว่า
ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อ คุณแม่ประนอมครับมีความรู้สึกยังไงครับ
มีความรู้สึกว่า
คอยติด
ปู่ดำเพื่อจะให้สูบบุหรี่ให้เพื่อนอีกง้วดนี้
โอ ครับท่านผู้ชมครับ ปู่ดำอยากสูบบุหรี่
ปู่ดำปู่ดำสูบบุหรี่นะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ให้ได้3ตัวตรงๆงวดนี้เพิ่นก็บอกตรงอยู่ได้ล่ะ2 2
ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้คุณแม่ประนอมครับ ปู่ดำนะครับเนาะอยากสูบบุหรี่ครับ คุณแม่ประนอมการเลยจัดให้ครับเต็มที่แล้วครับท่านผู้ชมครับอุ้ย เอาละครับท่านผู้ชมครับงวดนี้ต้อง3ตัวจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ผมเห็นนี่ก็เป็นเทื่อแรกแหละครับที่เห็นคุณแม่ประนอมยายปากแดงครับสูบบุหรี่โอ้โหครับอัดเข้าไปเลยอัดแล้วอัดอีกครับท่านผู้ชมครับระวังเด้อคุณแม่เด้อระวังสิเมา ครับท่านผู้ชมครับนึกว่าปู่องค์ดำเขาสิงคุณแม่ประนอมกับโมโหนะครับเนาะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ขอเป็นเลข2ตัวครับเป็นเลข2ตัวครับสลากกินแบ่งรัฐบาลครับหยิบขึ้นมาเพื่อลูกครับ เอาละครับ ในเมื่อถือยาสูบครับ อ่ะตัวแรกครับโอ้โห ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมถ่ายเห็นชัดนะครับว่าเป็นเลขครับ ออกไปเป็นตัวที่2ครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวที่2ครับ ครับท่านผู้ชมครับโอ้ใช่ครับ ตัวที่2ครับเป็นเลข4ครับท่านผู้ชมครับเรียงให้สวยๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวครับเป็น64หรือว่า94ครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับหน้าที่สำคัญเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล3ตัวครับ3ตัวเลขเพิ่มครับเนาะ
3ตัวตรงๆขอให้ได้ไปอยู่ดีกับ
3 ตัวตรง สาธุสาธุ ตัวแรกครับ ครับท่านผู้ชมครับตัวแรกครับเป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือตัวแรกนะครับเนาะสำหรับงวดประจำวันที่1ครับ เดือน12ปี67ครับตัวแรก เป็นเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับได้
งวดนี้ใส่เบิ้ลจะใส่หามก็ออกในลูกปิงปองนะชินขอทุกคนได้แต่สิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวย
สาธุสาธุ ท่านผู้ชมครับตัวที่สองนะครับเนาะ มาลุ้นนะครับว่าแม่ฮันนี่สุริสารครับสิให้ตัวใดครับ เอาไปฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะ สาธุสาธุ เอาละครับมาแล้วครับตัวที่สอง เป็นเลขเก้าครับท่านผู้ชมครับ19ครับ19ท่านผู้ชมครับ19ตัวสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ ตัวสุดท้ายจริงๆ สาธุสาธุเด้อแม่เด้อ ขอให้เข้าตรงๆปังๆนะแม่อย่าให้ซับหน้าซับหลัง ตอนนี้ยังเพิ่งให้นะครับเนาะ แม่ยังไม่ให้ครับต้องรอสักครู่ครับ เพราะว่าคุณแม่ประนอมมีเซนส์นะครับเนาะถ้าแม่จะให้แม่ก็จะ หยิบโชคหยิบลาภใส่มือของคุณแม่ประนอมครับอ่ะ ให้หยิบโชคหยิบลาภ ใส่มือแม่ประนอมเด้อสาธุสาธุ ทางนี้เนาะแม่ประนอมเอาละครับเพิ่นให้แล้วครับ โอ้โหเป็นเลขหามอีกแล้ว ครับท่านผู้ชมครับอ่ะผมสิไทยเห็นให้ชัดเจนนะครับเนาะ ว่าแม่ฮันนี่งวดนี้ครับ ให้ตัวไหนครับ โอ้โหครับเป็น199ครับท่านผู้ชมครับเป็น199อ่ะให้ชัดเจนนะครับเนาะ ส่วนเลข2ตัวครับ เป็น64ครับ เป็น199หรือว่า191ครับเนาะ สาธุด้วยแม่เด้อเมื่อนี้ลูกก็ได้มาล่ำอวยพรขอให้โชคดังกล่าวเป็นจริงนะแม่เนาะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปกับแม่ประนอมครับไปลุ้นเลขธูปนะครับเนาะ ว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ตัวใดครับท่านผู้ชมครับ เป็นไหนคุณแม่ฮะ
เลขธูปก็ตรงกับเลขที่หยิบได้
โอ้เป็น476ครับ ส่วนเลข2ตัวที่ขอได้ก็คือ
จ้ะ
64ถือว่าอยู่ในธูปเหมือนกัน
ในธูปเหมือนกัน
อุ้ยตรงกันเป๊ะเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้งวดนี้แม่ให้สวยมากครับ476นะครับเนาะท่านผู้ชมครับ เป็นเลข3ตัวก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะนำไปพิจารณาครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุแม่ให้แล้วครับงวดนี้ครับ
แต่กับเลขปิงปองเนี่ยเราก็เชื่อเนาะเพราะว่าปีก่อนๆเนี่ยเลขมันออก99นะ
ครับ โอ
ท้ายวันที่ 1
้เคยออก99
ค่ะเพราะว่ามันก็ตามที่เฮาคิดเนาะเพราะว่าตำรวจเพิ่งก็ทำงานหนัก
ครับ ครับ
191เนาะ
โอ้191 ทำงานหนัก
ใช่เพราะว่า1 ธันวานี่พวกเพื่อนก็ทำงานหนักทุกคนก็ทำงานหนักเพราะมันไม่น่าที่หน้าเทศกาลก็อธิษฐานว่าแม่ฮันนี่จะให้เบิ้ลหรือหามก็ให้ออกในลูกปิงปองบอกคนอยู่นะ
ครับ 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 ครับ
จ้ะใช่
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขนะครับเนาะสรุปตัวเลขครับแม่ประนอมนะครับเนาะเอาเป็นเลขปิงปองก่อนคุณแม่ประนอม เลขปิงปองคุณแม่ประนอมแม่ฮันนี่ให้เป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับก็คือ
64
64ครับชัดเจนนะครับเนาะ64ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาครับท่านผู้ชมครับ เอาละต่อไปเป็นเลข3ตัวครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข3ตัวที่คุณแม่ประนอมขอจากศาลเจ้าแม่นี่ครับเป็น199ครับท่านผู้ชมครับเป็น199หรือว่า
199 6
เป็น166ก็ได้
จ้ะใช่
หรือว่าเป็น191อันนี้ถ้าท่านผู้ชมจับไปตัดเล่น ก็แล้วแต่สะดวกแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเนาะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะสรุปเรียบร้อยนะครับเนาะ
เลขสวย
สรุปครับ199นะครับเนาะ
สวยนะเลข
สวยมากเลย
หนึ่งเป็นสีแดง
จับได้เลขเบิ้ลนี่ไม่แน่นะ
จ้ะเพราะมัน
00ยังออกแล้ว44ยังออกแล้วเหลือแค่ 99ครับท่านผู้ชมครับ99เป็นเลขมงคล
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ครับสรุปครับเลข ปิงปอง3ตัวก็คือครับ
199
199ส่วนเลข2ตัวครับก็คือ64ครับส่วนเลขครับเลขทูบครับ
64
เลขทูบครับไทยก็คือ476หรือเปล่า
476
476ซึ่งตรงกับเลขปิงปอง ก็คือ64ครับคุณผู้ชมครับ
64
อ่ะให้ท่านผู้ชม ไปพิจารณานะครับเนาะ
เบอร์เพิ่นมางวดทุกครั้งที่เขาไปเคยจ้าเลขถึงสารแม่ฮันนี่ศรีสารนะขอให้คนกดไลค์กดแชร์เยอะๆแต่เฮาก็มาขอตามที่ว่าเคยมาขอเนาะที่เป็นตัวใดหรือการันตีตัวใดเฮาก็ยังไม่ได้การันตีแล้วแต่คนชอบถ้าคนชอบก็นั่งดูเรื่อยๆถ้าคนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปได้นะคะ
ใช่ครับ
เราไม่ได้การันตีว่าเลขมันจะเข้าตัวนี้ตัวนี้ขอให้ทุกคนได้ไปสู่สุขภาพในสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนร่ำรวยเฮงๆนะคะ
ท้ายสุดสุดท้ายนะครับเนาะ สรุปชัดๆอีกทีนึงครับเลขธูปก็คือ476ครับท่านผู้ชมครับเลขปิงปองครับ3ตัวก็คือ199ส่วนเลข2ตัวก็คือ64ครับ64ชัดเจนนะครับเนาะส่วนเลข3ตัวถ้าหากว่าท่านผู้ชมสิไปตัดเป็นออกมาเป็นเลข2ตัวอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านผู้ชม
ใช่
แม่ประนอมมาขอครั้งนี้ก็เป็นเพียงแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
จ้ะ
ไม่ขอบริครับท่านผู้ชมครับงวดที่แล้วเข้าเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับตรงกับอายุของคน21 ปีมันเสียชีวิต
จ้ะ
ยังเป็นสาวเป็นแสครับ ซึ่งโค้งแรกที่ผมขอก็คือ21ครับเนาะมาขอกับแม่ประนอมถ้าว่าท่านผู้ชมได้เห็นคลิปนั้น ถ้ายังไม่เห็นก็เลื่อนไปดูได้นะครับเนาะ ถ่ายสุดท้ายครับผมชินเบอร์กับแม่ประนอมก็จะไปขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ